Lovely Free Entertainment ภูมิใจเสนอ
กราบสวัสดีพี่น้องห้องเสมอและผู้รับฟังรับชมทุกท่านด้วยนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมประจำเดือนมกราคมพ.ศ. 2568 นะคะ ในคอนเซปต์ ทอล์กโชว์เวทีธรรม ตอนบทเพลงของฟ้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมีผู้ที่มาร่วมอธิบายนะคะ ความหมายของบทเพลงพระโอวาทสองท่านด้วยกันนะคะนำเสนอสองเพลงค่ะ คือท่านแรกค่ะ ในบทเพลงพระโอวาทเกิดแล้วตายนะคะ จะร่วมศึกษาอธิบายโดยคุณตุ๊กนะคะค่ะขออนุญาตเรียนเชิญคุณตุ๊กเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีนะคะ พี่น้องในห้องเสมอทุกๆท่านเลยนะคะ คอนเซปต์ในวันนี้นะคะ ในห้องเสมอทอล์กโชว์เวทีธรรมตอนบทเพลงของฟ้า วันนี้ดิฉันได้นำเพลง บทเพลงของฟ้าก็คือบทเพลงเกิดแล้วตายนะคะ เป็นทำนองของหงส์ปีกหักค่ะ
เกิดแล้วตาย แล้วตายเจ็บอยู่ไม่เว้นวายเกิดตายทะเลทุกข์ โลกนี้แสนทุกข์ตรมทุกคนต้องอวสานเมื่อสิ้นลมปราณวิญญาณออกร่างแล้วจะไปไหน เกิดมาแสนนานเหลือทน เฝ้าแต่เวียนวกวนลงตนวัฏฏะสงสารเกิดก็ทรมานตายก็ทรมาน โลกวิญญาณก็ทรมานเช่นกัน อย่าหลงตน หลงระเริงเที่ยวเพลิดเพลินระเริงลงในอบายมุข สุขใดๆไม่มีโลกนี้เป็นสิ่งสมมุติพวกเราชาวพุทธหาทางเร่งหลุดสิ้นสุดเกิดตาย ฟังธรรมศึกษาธรรมสัจธรรมน้อมนำคลายจิตใจเศร้าหมองจิตที่เป็นพิษใน ใครจะใส่ยาตรองพ่อแม่พี่น้องหาทางเร่งหลุดสิ้นสุดเกิดตาย
ค่ะ ก็จบผ่านไปแล้วนะคะบทเพลงของฟ้าเกิดแล้วตาย นะคะ ซึ่ง เพลงนี้ ก็ทำให้เรา คิดถึง เรื่องสัจธรรมของชีวิต นะคะคนเรา นะพูดถึงชีวิตของมนุษย์ ทุกๆคน ล้วนมีเกิด แล้วก็ต้องมีตายใช่ไหมคะ คนเราถ้ามีเกิดก็ต้องมีตาย มีตายก็ต้องมีเกิด วนเวียนอยู่แบบนี้ ไม่รู้จักจบจักสิ้น นะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งใด มีเหตุก็ต้องมีผล เช่นเรา สร้างเหตุอะไรไว้ผลนั้นๆก็ย่อมตามมาอย่างแน่นอนนะคะตัวอย่างอย่างเช่น เราสร้างเหตุไว้ คือถ้าเราเป็นลูกกตัญญูต่อพ่อแม่ และผลที่จะตามมา ก็คือ เราจะได้มีบทที่กตัญญู ตอบแทนพระคุณของเรา เช่นกันนะ แล้วก็ ถ้าเราสร้างเหตุของความดีเอาไว้ ผลที่จะได้รับก็คือการทำดีนั่นเอง การทำดีนะคะก็คือเราก็จะได้ดีชีวิตก็จะผาสุกนั่นเองนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่จะพูดถึงก็คือ ผลที่ทำให้ เราต้องลงมาเกิด ในชาตินี้ ก็เพราะว่าในชาติก่อน เราได้สร้างเหตุเอาไว้ ก็คือการทำความดีบ้าง ทำผิดบาปบ้าง แล้วก็สร้างกรรมบ้าง สร้างกรรม ไว้ต่างๆไว้มากมาย แต่ เราอาจจะไม่ได้ลงมาเกิดเฉพาะเป็นมนุษย์เท่านั้น แต่เราอาจจะเกิดมาเป็น สัตว์เดรัจฉานเป็นเปรต เป็นอสุรกายเป็นเทวดานางฟ้า วนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วที่ผ่านมา เหตุที่สร้างกรรมเอาไว้ ผลก็เลย ทำให้เราลงมาเกิด มาชดใช้กรรมที่ทำไว้เมื่อชาติปางก่อน เหตุถ้าเราทำดี ผลของการทำดีก็จะตอบสนองเราเช่นเดียวกัน คนเรา เกิดแล้วตาย ตายแล้วเกิด อยู่ในโลกมนุษย์นี้ นะคะแล้วก็โลกมนุษย์นี้ก็เปรียบเหมือน อยู่ในทะเลทุกข์ จะหาความสุข ก็มีน้อยมากเลย นะคะส่วนมากมนุษย์ของเรามนุษย์เราเนี่ยจะมีแต่ความทุกข์กันซะมากกว่า ดังเช่นที่เขาบอกว่าทุกข์108ใช่ไหมคะ หาความสุขได้น้อยมากลองไปถาม ผู้คน ต่างๆถามเขาว่าที่อยู่มาทุกวันนี้ มีความสุขหรือว่ามีความทุกข์มากกว่ากัน ทุกคนจะตอบเหมือนกันหมดเลยว่า มีความทุกข์มากกว่า นะ ทุกข์จาก การเกิดแก่เจ็บตายนะทุกข์จากการ พลัดพรากจากสิ่งที่รัก ทุกข์ จากการไม่สมหวัง ทุกข์จาก ขันธ์ห้าเนาะขันธ์ห้า แล้วก็ทุกข์จาก ทนอยู่กับความชิงชัง นะ ทุกข์108นะเนาะ ไม่ต้องเอาถึง108นะคะมันเยอะเนาะ ทุกข์แค่ จากการ เวียนว่ายตายเกิดนี้ก็มากพอแล้วนะคะ จะหาความสุขได้น้อยมาก มนุษย์ของคนเรานะคะ มีรอยยิ้มได้ไม่นานเดี๋ยวก็มีน้ำตาอีกแล้ว คนเราทุกคนเกิดมาก็ต้องตายตายแล้วจะไปที่ไหน วิญญาณออกจากร่างแล้วจะไปที่ไหนล่ะ เมื่อก่อนพวกเรายังไม่ได้รับธรรมะกันเนาะ พวกเราก็ไม่รู้หรอกว่า ตายแล้ววิญญาณจะไปทางไหน แล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญไม่ได้ใส่ใจอะไรเลยนะ แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวของเราเนี่ยมีจิตวิญญาณอาศัยอยู่ พอตายไปร่างกายเขาก็เอาไปเผาเป็นเถ้าเป็นถ่าน ก็คิดว่า อ้าวตายแล้วก็แล้วกันใช่ไหมคะ คนทั่วไปเขาจะคิดแบบนี้เนาะ คนที่ไม่ได้รับธรรมะก็ยังไม่รู้ใช่ไหมคะ เราก็เช่นเดียวกันก่อนที่เราไม่ได้รับธรรมะ ก่อนที่เราจะได้รับธรรมะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่หารู้ไม่นะคะ จิตวิญญาณนั้นน่ะไม่ตาย จิตวิญญาณนั้นคือตัวตนที่แท้จริงของเรา จิตวิญญาณเป็นอมตะ ไม่มีวันตายแต่กายของเรานั้นคือของปลอม ที่เรา มาอาศัยอยู่นั่นเองนะคะ มนุษย์เราเกิดแล้วตาย ตายแล้วก็เกิด มานานแสนนานเหลือเกิน แล้วก็มาหลงวนเวียนในวัฏฏะสงสารนี้ มานานมากแล้วนะคะแล้วก็ 60,000 กว่าปีแล้วเนาะ ด้วยการที่เราได้สร้างความดีบ้างความชั่วบ้างหมุนสลับสับเปลี่ยนกันไป ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ คนเรา เกิดมาก็ทุกข์ทรมาน เห็นไหมคะเวลาผู้หญิงจะคลอดลูกอะเนาะทั้งทีนะ ก็ต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเลยนะคะเจ็บปวดทุกข์ทรมานมาก เขาถึงบอกว่า ผู้หญิงที่คลอดลูกก็เปรียบเสมือนว่าอยู่ในสนามรบเลยทีเดียว บางคนก็คลอดไม่ได้ ตายท้องกลมก็มี บางคนพอลูกคลอดออกมาแล้วลูกก็พิการ ร่างกายไม่ครบ32ประการอีก แบบนี้ก็เป็นทุกข์อีก ใช่ไหมคะ การเกิดเป็นทุกข์ การตายก็เป็นทุกข์อีกเช่นเดียวกัน ท่านเคยเห็นงานศพคนตายไหมคะ หรือเวลาเผาศพคนตายไหมคะ มีใครบ้างที่ดีใจหรือหัวเราะมีไหมคะไม่มีเนาะ มีแต่เสียงร้องไห้กันระงม นี่แหละ การตาย ก็เป็นทุกข์ ทุกข์จากการพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ส่วนความทุกข์ของการตายก็คือตายแล้ววิญญาณไม่รู้ว่าจะไปทางไหน แต่ถ้าตอนเป็นมนุษย์ ได้สร้างความชั่วไว้วิญญาณก็จะตกสู่นรก ทำให้เห็นได้ว่าโลกของวิญญาณก็ทุกข์ทรมานเช่นกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ได้เมตตาและบอกกล่าวตักเตือนพวกเราไว้ว่า อย่า ให้เราหลงตนเอง อย่าหลงว่าตัวเรานั้นสวยรวยหล่อมียศถาบรรดาศักดิ์มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย แล้วก็ คิดว่าตัวเองนั้นจะอยู่ยงคงกระพันในโลกใบนี้ แล้วก็อย่าหลงร่าเริงเพลิดเพลินกับอบายมุขต่างๆอย่างเช่น ไปกินเหล้าเมายา คบเพื่อนไม่ดี เล่นไพ่ไฮโลเล่นการพนันหลงทำผิดบาปทำตัวเสเพลต่างๆสร้างบาปเวรกรรมไว้มากมาย และก็ขอให้เราได้สร้างแต่คุณงามความดีเอาไว้ ความสุขใดๆในโลกนี้มันไม่มีหรอก ทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนแต่เป็นสิ่งสมมุติทั้งนั้น เราลงมาเกิดในโลกมนุษย์นี้ได้มาสร้างบ้านแปลงเมืองมีบ้านมีรถมีเงินมีทองมีทรัพย์สิน มากมายแต่พอตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่าง
แต่พอตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่าง
เอาไปได้แต่บุญกับบาปเท่านั้น เพราะฉะนั้นพวกเราที่เป็นชาวพุทธนะคะ ในเมื่อพวกเราที่ มีความโชคดีที่ได้มารับธรรมะได้เจอธรรมะอันสูงส่งนี้ ได้มาเจอหนทางอันสว่าง ได้มารับรู้หนทางหลุดพ้นการเวียนว่ายตายเกิดในชาตินี้แล้วนั้น ก็จงภูมิใจ เราฉุดช่วยได้แล้ว เราฉุดช่วย ตัวเอง ได้แล้วเราก็ต้อง ไปฉุดช่วยผู้อื่นด้วย ให้เขาได้รับรู้หนทางหลุดพ้นเวียนว่ายตายเกิดนี้เหมือนกับเราเช่นเดียวกัน แล้วก็ขอให้เรา ผู้ที่ได้รับธรรมะแล้ว มาเข้าประชุมธรรม แล้วก็จงเข้ามาฟังธรรมมาศึกษาธรรมให้รู้สัจธรรมของชีวิต และในเมื่อเราได้รับรู้สัจธรรมของชีวิตแล้ว จะทำให้จิตใจของเราที่เศร้าหมองที่มีความทุกข์อยู่ในใจ จะทำให้เราปล่อยวางได้และคลายความทุกข์ลงไปได้ เราก็จะหมดทุกข์ไปนั่นเอง ร่างกายของเราที่เจ็บป่วย เราก็ต้องรักษาไปหาหมอเอายามากิน เพื่อร่างกายจะได้หายจากการเจ็บป่วย แต่จิตใจของเราที่ป่วยนั้น ก็เปรียบเสมือนยาพิษที่อยู่ในตัวของเรา จิตใจที่ป่วยไม่มีอะไรจะรักษาได้นอกเสียจากเอาธรรมะมารักษา ก็จะทำให้จิตใจที่ป่วยของเรานั้นหายได้ เขาเรียกว่า ป่วยจิตต้องเอาธรรมโอสถมารักษา พวกเราทั้งหลายในเมื่อ เราได้รับรู้คุณวิเศษของธรรมะแล้ว รู้แล้วว่าสาเหตุของการ เกิดแล้วตายตายแล้วเกิดเวียนเกิดเวียนตายนี้เป็นมาอย่างไร ต่อไปพวกเราก็จะต้อง ออกไปฉุดช่วยผู้คนพ่อแม่ญาติพี่น้อง ให้ได้มารับธรรมะกัน แล้วก็ ผู้ที่มีบุญสัมพันธ์ด้วยนะคะ ให้มารับรู้หนทางการหลุดพ้นเวียนว่ายตายเกิด ในครั้งนี้ด้วยนะคะแล้วก็ให้เขาได้เข้ามาประชุมธรรมและเข้าชั้นเรียน มาปฏิบัติบำเพ็ญ เพื่อที่จะได้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง นะคะ เราจะไปฉุดช่วย ผู้คนให้ได้เยอะๆแบบนี้ดีไหมคะ ก็คงจะต้องดีมากๆอย่างแน่นอนเลยนะคะ ค่ะ และในบทเพลง ในวันนี้เกิดแล้วตาย บทเพลงของฟ้า บทเพลงพระโอวาทเกิดแล้วตายในวันนี้นะคะ ดิฉันก็ขอจบการบรรยายบทเพลงพระโอวาทเกิดแล้วตายแต่เพียงเท่านี้นะคะ หากดิฉันบรรยายออกไปแล้วไม่ถูกต้อง ครบถ้วนสมบูรณ์ ขอเบื้องบนได้โปรดเมตตาขอขอบพระคุณพี่ๆน้องๆในห้องเสมอทุกๆท่านเลยนะคะที่ให้โอกาสดิฉันมาบรรยายบทเพลงของฟ้าเกิดแล้วตายในวันนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะบทเพลงพระโอวาทบทแรกค่ะเกิดแล้วตายนะคะร่วมศึกษาโดยคุณตุ๊กนะคะท่านก็ได้อธิบายความหมายของพระโอวาทบทนี้อย่างลึกซึ้งและก็สมบูรณ์แบบนะคะด้วยจิตใจของพุทธะเลยทีเดียวนะคะ พระโอวาทบทนี้นะคะได้ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการตื่นรู้ เพื่อให้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดและการกลับคืนสู่ต้นกำเนิดแห่งจิตญาณของเราเนาะ โดยการลงมือปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องตามหลักของฟ้านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ให้ทุกคนตระหนักถึงความไม่เที่ยงของชีวิตก็คืออนิจจังนั่นเองแล้วก็ความทุกข์ในวัฏสงสารนี้ เพื่อเป็นแรงผลักดันให้แสวงหาหนทางหลุดพ้นโดยที่ไม่ประมาทเนาะในการใช้ชีวิตของเรานะคะเราเกิดมาชาตินี้แล้วก็ไม่ใช่เกิดมาที่เป็นชาติโมฆะเนาะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกดำเนินทางของเราที่เราจะต้องการหลุดพ้นนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เตือนสติ นะคะได้ให้แนวทางในการปฏิบัติเพื่อหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนี้นะค่ะก็ต้องขออนุโมทนาสาธุกับคุณตุ๊กมากๆเลยนะคะที่ได้มาอธิบายได้อย่างกระจ่างแล้วก็แจ่มแจ้งอย่างมากเลยค่ะการเกิดแล้วตายนะคะทุกคนก็ไม่อยากจะมาหลงวนเกิดวนเวียนเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดอย่างนี้อีกนะคะเพราะทุกอย่างมันก็คือทุกข์นั่นเอง ค่ะก็ต้องขออนุโมทนาสาธุกับคุณตุ๊กอีกครั้งหนึ่งนะคะ